แฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ วันนี้แอดมินมาที่หลักกิโลนะคะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะคะ อ่าได้ข่าวหลักกิโลนะคะ ก็เข้ามาทุกงวดทุกงวดนะคะ เลขในหลักกิโลนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาเจออาจารย์ยานะคะอ่าสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อ่าได้ข่าวว่าอาจารย์ ป้อม มาอยู่ที่หลักกิโลบ่ค่ะ
ครับอยู่หลักกิโลครับ
อ๋ออยู่ที่หลักกิโลยังไม่ได้กลับใช่ไหมคะ
นอนอยู่นี่ครับ ยังครับยัง
อ๋อเขาอาจารย์จะมีตัวเด็ดๆปล่อยให้หรือเปล่าเนาะค่ะนี่
มีเหมือนกันครับ มีเหมือนกัน
ดูทางช่องก็เห็นอาจารย์ป้อมกระโดดลงน้ำ
ครับ ครับ
อ๋อแสดงว่าให้ถูก
ให้ถูก
อ๋อเดี๋ยววันนี้มาตามต่องวด
ครับ
อาจารย์ยังอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ป้อม
อยู่ครับอยู่ครับ
อ๋อยังนอนอยู่หรือเปล่าเนาะ
นอนไหม
ค่ะเดี๋ยวแอดมินจ้ะเดี๋ยวแอดมินตาม
นอนแหละ
ไป
ครับ
หาอาจารย์ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่เด้อนะคะอาจารย์อยู่นอนตรงนี้ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะอ๋อเพิ่งตื่นบ่เนี่ย อ๋อเพิ่งตื่น
ไปปันที่ไหนเห็นเลขตรงไหนไปไปดู ไปจานตื่นมา
อ๋อฝันเห็นเลขบ่
ปันไหนเลขแล้วเห็นเลขตรงไหนอ่ะไปไป
อืม
ฝัน ปีกล้วยด้วย
อืม
เลขออกที่ปีกล้วยบ่
เลขออกที่ปีกล้วยด้วยใช่ไหมอาจารย์
อ่าปาไปดูทางนั้นปะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับครับ
เอาไหนเอาแล้วไปด้วย
งูเหรอ
ฝันนะ เอาพี่น้องไปเอาเด้อพี่น้องพี่น้องเด้ออาจารย์ อืม
อืม
อาจารย์ยา เลยจังหน่อยนะ
อาจารย์มาช่วยแปลหน่อยค่ะ
อ่ะ
แปลไม่เป็น
ไม่เป็นเป็นตัวเลขเลยก็ได้อ่ะวันที่ สามสิบ ฝันนะครับ โอ้เลขสามตัวด้วย
เจ็ดศูนย์ สี่สอง สองห้า สอง
โอ้
สองสองพันเนี่ย
สองพันเปอร์เซ็นต์
สองพันเปอร์เซ็นต์สองหมื่นเปอร์เซ็นต์
สองพันหรือสองหมื่น
สองหมื่นหรือสองพันเปอร์เซ็นต์
หกสี่ศูนย์
สองพันเปอร์เซ็นต์สองพัน
อันนี้กันระหว่างวันนี้คือ
เหมือนกัน
ตัวกันไว้
อ๋อป้อม
อาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อม
นี่เนี่ย
ทำอะไรมีมีมี
โอ้โห
บอก
ตัว
ลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็น
หนังสือลายเซ็น อ่ะโชว์หน่อย นอนนอนนี่
นอนนอนนอน
นอนนอนแล้วก็ ฝันเห็น
ฝัน
ฝันเห็น
นอนฝันเห็นปีกล้วย
ฝันเห็น
แล้วไปดูเลย
อ่า
โอ้เขามาบอกเลยอยู่ในปีกด้วย
อ่า
แล้วไปดู
อืม
เออใช่เลยว่ะ
อืม
เออ เลยตัวนี้เลยนะครับ
ฝันฝันว่าคุณตามาบอกว่าเลขตัวนี้อยู่อยู่ที่ปีกล้วย
ปีกล้วย
ปีกล้วย
ต้นกล้วย
เอาละครับ
อืมเปิด เอฟ ซี เด้อนะครับอ่ะ อืม
เน้น
เน้น
เน้นเจ็ดศูนย์กับสองห้า
อืม
ตัวกันสี่เอ้สี่สองครับกัน
สี่สอง
สองพันเปอร์เซ็นต์หรือสองหมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจารย์
สองพัน สองพันเปอร์เซ็นต์
สองพันเปอร์เซ็นต์เลยบ่
อืมนอนนอนนอน
นอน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 
เอานอนฝันนอนฝันครับ
อืม
นอน
อืม
ไปดู
ตาให้ไปดู
เออโอ้โห ขนลุกเลยบ่หนาวเลยบ่
คนลุกเลย
อืม
เป็นตาหรือยายที่มามาบอกตาหรือยาย
ยายบ่
ยาย
โอ้
ผมยาว
ผมยาว
ผมยาวบอกทำท่าผม
ผู้หญิงผู้หญิงเออ
ผู้หญิง
ผู้หญิงผมยาว
ผู้หญิงผมยาวสวย สวยโอ้
โอ้ผมยาวไปถึงนู่นน่ะ
สองพาวาเองบอก
อ๋อ
สวยผู้หญิงผมยาวสวย แม่ตานีหรือเปล่า
สงสัย
แม่ตานี
สงสัยอ่ะ มาบอกโอ้บอกตัวนี้สามตัวสองนี่นะบอกตัวนี้เลย
บอกหกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์เลย
โอ้ก็แม่นางตานีนะแล้วก็บอ
หกสี่ศูนย์สามตัว
ไม่นานตัวนี้
กว่าเลขออกที่ปีกล้วยด้วย
เออ
อีกด้วยอืม
อ่า
ไป
ไปดู
ป้า
ไปดู
ไม่เชื่อไป
เอาเอาไป
อ๋อ
ดู
ดูไปดูไปดูนะคะ
ไปดูครับ ไปดู
อ๋อปลีกล้วยนี้เลย
ไหนเลขตรงไหนเอ่ย อู้ทำไมต้อง
รดน้ำเลยหญิงมีรดน้ำบ่
เออ เอฟ ซี แคปมาจอยดูด้วยอ่ะ อ่ะเห็นไหม
รดน้
ไหนเนาะ
ใส่นอกบันนี่
เอา ซูมชัดๆเอาซูม
เห็นปะเนาะไปเนาะโอ้ ยังอยู่ยังอยู่ว่าอย่างนั้น ชัดเจนว่าอย่างนั้นนะคะ
เออเป็นสี่จริงๆด้วย
บ่สี่บ่
ถ้าดูดีๆเนาะเดี๋ยวต้องต้องชุเออ ซูมใกล้ๆชัดๆสักหน่อย
จะลองยางแบบดีด้วย
ฝั่งนู้นมีด้วยเหรอ
ำไม่มี
มีฟังเดียวบ่
ไม่มีแล้ว ฟังเดียวเหรอ
อืม
เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นเนาะเห็นเห็นอยู่ไหม ดูยังไงพี่ปัด
มองยาก
อืมอืมอืม
โอ้โหโอ้ใส่ใส่ใส่
ใส่ใจเห็นแน่แหละ เจอไหม
เลขยังยิง
เลขอะไร
อ่ะอาจารย์เขียนให้แล้ว
บ่ บ่
อืม
เออ
เออ
ครับ บาน
นี่เนาะ
ใช่ใช่ดูยากมาก ตามนี้แหละ
อ้าว
แคป แคปหน้าจอเอฟ
ชัดชัด
ซี
อย่างนี้ชัดเจ๋ว เห็นไหม
เห็น
อันนี้แหละอ่ะ หกอะไรอีก โอ้
หกอ่าหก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 ครับ
หก หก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 
ครับหกอะไรอาจารย์
หกอะไรเนี่ย หกเรื่องอะไรเนี่ยเจ็ด
สี
สี
สี่
่ค่รับหกสี่
หกสี่ครับหกสี่มาแล้ว
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ครับ หกสี่ศูนย์นะครับ
หกสี่ศูนย์ครับ
อันนี้อะไรหก
เจ็ดเจ็ด
ฮะเจ็ดบ่อ้าวเจ็ด
เจ็ด ศูนย์
ศูนย์อ๋อศูนย์บักกุยมาหน่วยบักใหญ่แล้วครับ
ศูนย์ อ่ะ เอามาเอาแบบเร็วๆเลยอ่ะ
สอง
สอง
ห้าครับ
ห้า
ชัด
ข้างล่าง
ข้างล่างอีกอะไรอีก
ล่าง
สองสองห้านี่ข้างล่างเหรอ เอาไม่ข้างล่าง สี่
สี่
เอาข้างล่างสี่ครับ สอง
สอง
อ๋อสี่สองสองสี่นี่ข้างล่าง
อืม ตัวกัน
ครับเอาบนล่างเนาะแล้วก็อย่างนี้ไหมเอาไป
บนล่างบนล่างไปกลับไปกลับ
อ๋อไปกลับไปกลับด้วย
กลับครับ ไปกลับ บนล่างไปกลับ ครับ
ทางวันนี้จะทำอะไรรำกระโดดน้ำอีกไหมนี่
กระโดดน้ำไหม ไม่ใช่อ๋อกระโดดด้วยกระโดดด้วย
กระโดดด้วยกระโดดด้วยรำด้วย
ฝันแล้วฝันแล้ว
ฟันธงเอาฟันธงตัวนี้เลยเอาเราฟันธง
โอ้โห เด็ดจ้าไปเนาะ
เดี๋ยวตาไป
ใช่
อ่ะเราไปที่นู่นก็ได้อ่ะ
ปู่นุชิตนั่นแหละแต่พี่หมุดไม่ให้ไปด้วย
อ๋อ งวดก่อนงวดก่อนงวดก่อนจานให้ หมื่นเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืองวดก่อนเนาะให้เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหก
ไม่ลบตลอดไป
หนึ่งหนึ่งสามแปดสามศูนย์นะคะโอ้เข้าเต็มเต็มเลย จานป้อมนะคะงวดก่อน มีหน้าก็ได้กระโดดลงน้ำใช่ไหมคะได้ได้กระโดดลงน้ำเลย อ๋อเข้าเจ็ดห้าฝันเหมือนกัน อืม
อาจารย์อาจารย์ป้อมนี่ฝันแม่นเหรอ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครับ